เจ้านายคะ
ว่าไง
พอดีใบอนุญาตทำงานหนูใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ อย่าลืมไปต่อด้วยนะคะ
อะไรนะ อ้าวนี่วันที่เท่าไหร่เนี่ยอ้าวนี่ก็ไม่เตือนเลยมัวจะทำงานอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ทำงานกันที่นี่กันพอดีหรอก วันนี้เท่าไหร่ก็จะ13 กุมภาแล้ว เร็วเลยเร็วเลยไปหาเอกสาร โหมันจะผัดวันประกันพรุ่ง จะทันไหมเนี่ยเร็วๆเลยเดี๋ยวลงทะเบียนคืนนี้เลยเขาให้เวลาลงทะเบียนวันสุดท้ายวันที่13 กุมภานะเนี่ย เดี๋ยวจ่ายตังค์วันนี้เลย ไปเตรียมตัวเอกสารแล้วเร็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 ว ลืมสนิทเลยเนี่ย
แล้วเจ้านายจะจ้างต่อไหมคะหนูอยากทำงานต่อกับเจ้านายอะค่ะ
จะไม่ต่อกับตรงนี้นี่แหละ โอเคนะเดี๋ยวจะรีบไปลงทะเบียนให้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาไปละ
ติดตามเราได้ที่